สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็จัดป้อนออเดอร์นะคะ จากคุณป้าอีทนะคะ ที่เมตตาเปิดปิดร้านให้ใบเฟิร์นในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออุ้ยฟ้าเหลื่อม อุ้ย น่ากลัวมากเลย
ดูไปเหมือนไม่ตกเลย
เนาะ ฟ้าแลบแรงมาก แต่ว่าฝนตกแค่ปล่อยๆเองนะวันนี้แต่แบบ เย็นนี้เหมือนจะตกนะ กลัว
รอยอะไร
ไม่รู้ รอยอะไร รอยหมานอนเหรอ เฟิร์นวันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ย ทำไมฟ้าแลบจังเลย ขอบคุณป้าอีทหรือยังคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลี้ยงผลไม้หนูหลังเลิกงาน หนูก็ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ เติมพลังนะคะ เดินมาเหนื่อยเชียววันนี้เลิกงานค่ำ <laughs> มืดเลยนะคะ มีแขกหลายบ่คือเลิกงานค่ำแท้ ฮะจิต ได้แขกกี่เที่ยววันนี้
10 กว่า
อุ้ยฟ้าร้องมาแล้วเด้อพี่น้อง อ๋อเชียดก็กำลังเลิกนะคะ เฟิร์นก็อยู่คิวบวยด้วยนะคะ ก็เลยเลิกช้า วันนี้ก็จะมีแตงกวาแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ช่วงนี้ก็ จืดๆไปก่อน <laughs> กินของจืดๆไปก่อนนะคะ ลดหุ่น อุ้ย ดูอะชิด ฟ้าแลบแรงแท้เนาะ กำลังเลิกงานกันนะคะนุ่นตั้งเขามาแล้วนะคะ ขาวๆนะคะ
เรียน ลกกัน
ฮะ แต่ใบเฟิร์นผู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะคะ กินอย่างเดียว มีหน้าที่กิน <laughs> มีหน้าที่กินอย่างเดียวนะคะ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ฝนจะมาแล้วรู้ไหมใบเฟิร์น เขี่ยอย่างเดียวเลย เขี่ยหาของกินนะคะ กินแตง กินข้าวโพด ดูกลัวเขาแย่งอีก กินไป เขาเดินเฉยๆ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณป้าอี๊ดนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้น้องใบเฟิร์นหลังเลิกงานได้กินได้ทานวันนี้นะคะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วของเราในไลฟ์ ของช่องพังประกายแก้วด้วยนะคะ มีออเดอร์ผลไม้วันละ10ตะกร้านะคะ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ